สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมังกรประจำเดือนตุลาคมนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์เป็นธาตุดินเราเปิดไพ่ชาวราศีมังกรนี่ตื่นตกใจมากเลยนะคะ เราต้องแสดงความยินดีกับคุณล่วงหน้าเลยนะคะ ตัวตนเขาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาได้เดอะซัน ตัวเนี้ยเกี่ยวกับการให้ความรู้การให้แสงสว่างเป็นผู้นำการมีชื่อเสียง การสื่อสารแล้วก็ทำความรู้ให้เป็นที่ประจักษ์กับหลายๆคน หรือไม่คนคนนี้ก็จะต้องมีความเจริญงอกงามในของตนเองอะนะคะ เขาจะมีสิ่งที่ดีงามแล้วเขาจะให้ความรู้เขาจะมีชื่อเสียงแล้วเขาจะมีฐานะที่มั่นคงสุดยอดมากเลยสิ่งที่คาดหวังก็ได้หนึ่งถ้วย คุณจะได้ความยินดีปิติ จุดเริ่มต้นที่ดีๆเนี่ยเกิดขึ้นจะบังเกิดขึ้นแสงสว่างต่างๆที่เคยปิดหรือเคยโดนบังหรือเคยโดนสิ่งที่คุมให้มืดมิดเนี่ยต่อไปเนี้ยมันจะมีแต่แสงสว่างสิ่งที่มันดีงามอะสิ่งที่มันเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ๆมีแต่ความปิติในจิตใจของแต่ละคนนะนะคะจะมีแต่สิ่งดีๆขึ้นมาจริงๆตามที่คุณคาดคิดเลยนะคะต่อไปนะคะสิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยสำคัญมากเลยทั่วพื้นดินของประเทศไทยนี้นะคะต่อไปนี้จะมีแต่เงินแต่ทองทุกหย่อมหญ้าจะมีแต่เงินทองเต็มพื้นดินดีใจไปกับชาวราศีมังกรด้วยนะคะที่ต่อไปนี้นะพื้นดินพื้นหญ้าไม่ว่าตรงไหนก็ตามนะคะคุณจะมีเงินเล็กเงินน้อยของคุณตามสภาพแวดล้อมตามศักยภาพของคุณเลยนะคะแผ่นดินไทยจะเป็นแผ่นดินทองจริงๆนะคะเนี่ยคุณจะเห็นได้ตั้งแต่กลางกันยาไปนะคะคุณจะเห็นความสงบและคุณจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่มีผู้ใดที่จะทำไม่ได้นอกจากผู้นั้นไม่ทำแอนตี้กับสิ่งที่ดีนะคะเขาจะแอนตี้ไม่มีเงินไม่มีทองก็ต้องแบมือขอต่อไปนะคะมันช่วยไม่ได้นะคะในเรื่องของพันเนี้ยเราต้องบอกหน่อยว่าในทุกที่ในทุกสังคมก็จะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีแต่ที่สำคัญให้คนดีเนี่ยมันมากกว่าคนไม่ดีไว้นะคะเพราะมันจะฉุดคนไม่ดีเนี่ยขึ้นมาได้ไม่วันใดก็วันหนึ่งวันนี้ไม่ได้หรอกแต่วันหน้าเราไม่แน่ใจไงคะเพราะเขาไม่ได้มีบุญสัมพันธ์กับเราอ่ะอาจจะไม่ได้รุ่นชาวมังกรนี้แต่อาจจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานอะไรก็ว่าไปแต่เราได้กระทำเราได้เริ่มต้นปลูกเมล็ดพันธุ์ดีไว้ไงคะเมล็ดพันธุ์ดีย่อมมีผลที่ดีย่อมมีต้นที่ดีย่อมมีสิ่งดีๆเสมอๆนะคะต่อไปนะคะอนาคตอันใกล้เนี่ยเขาได้สเตนเขาบอกว่าเราจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันจะยากขนาดไหนไม่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันจะต้องฝ่าฟันด้วยอะไรก็แล้วแต่แต่เราจะผ่านมันไปได้เราจะมีทางแก้ไข จากยากจะกลายเป็นง่าย ทุกสิ่งทุกอย่างที่มองดูแล้วว่าเออเนี่ยมันจะเอาไม่อยู่นะ มันจะแย่ลงนะ แต่เราจะเอาอยู่ด้วยสเตนนะคะ ดูไว้เลยนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่สยบได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโรคระบาด หรือว่าจะเป็นความยากอะไรที่เกิดขึ้นในณขนาดนี้ก็ตามนะคะ จะเอาอยู่หมดเลยนะคะ บอกไว้ในราศีมังกรนะคะ ว่าเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ ยิ่งเราให้ความรู้มากเท่าไหร่ เราจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เร่งช่วยกันสื่อสารสิ่งที่ดีๆนะคะ ออกไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ นั่นคือชัยชนะที่จะมาถึงในเร็วๆวันนี้นะคะ กันยาตุลาคมเนี่ยคุณจะเห็นแสงสีทองที่มองเห็นชัดเจนมากเลยประเทศไทยเราเนี่ยสามารถที่จะก้าวผ่านพ้นวิกฤตเนี่ยไปได้ด้วยความร่วมมือสรุปเนี่ยคือสามเหรียญคือการร่วมมือทำทุกสิ่งด้วยความร่วมมือร่วมใจให้สามัคคีกันเข้าไว้ ให้ปรองดองกันเข้าไว้จะผ่านไปได้ด้วยดี เมื่อเราผ่านไปได้ด้วยดี แล้วเราก็มาหาดูว่าอะไรที่เราจะต้องพัฒนาและอะไรมันคือจุดอ่อน หรืออะไรมันคือจุดด้อยของเรา และเสริมศักยภาพนั้นนะมันลงไปนะคะ เพื่อที่เราจะได้แข็งแกร่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในมือของคนไทยเนี่ยค่ะ ในยุคนี้ล่ะค่ะ มันจะมีการพลิกฟื้นด้วยความอุตสาหะและความมานะ เอาชนะด้วยสติปัญญาคำใดในคลิปไม่สุภาพอรากราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ